สวัสดีครับมนงาม
สวัสดีครับ
เอาละครับมาดูตัวตะโกต้นนี้เดี๋ยวอัพให้ดู เคยเคยเคยเขาเรียกว่าอัพให้ดูหลายรอบแล้วนะคุณมนนะ
ครับผม
ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรหมายความว่ามีแต่กิ่งหลัก
ครับ
แต่ตอนนี้โอเคแล้ว
ก็มีพัฒนาการครับมีพวกกิ่งแขนงออกมาเพิ่มครับอาจารย์
เออกิ่งแขนงออกมาเพิ่มนะครับ
ครับผม
นะ ก็ที่เป็นสีน้ำตาลนวลๆ
ครับผม
นะครับ ก็จะเป็นกิ่งใหม่ นะครับ กิ่งใหม่นี้คุณมดก็เดินเดินตาไว้เลย
พวกกิ่งเล็กกิ่งน้อยอะไรพวกเนี้ยครับ
บิดตาไว้เลย นี่นี่บิดตาไว้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็บิดตาไว้เลย นะฮะบิดส่วนเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาไว้เลย
ครับ
ส่วนมันจะได้หรือไม่ได้วันข้างหน้าค่อยว่ากัน แต่อย่างน้อยมันต้องได้แน่นอนในกลุ่มนี้นะครับ นี่คือเทคนิคการสร้างไม้นะ ทำแบบนี้เหมือนวาดรูปที่คุณรถพูดนะ
ครับผม
เนี่ยเหมือนวาดรูปเลยเราก็ดึงมาเนี่ยถ้ามันไม่ได้เราก็เสริมคราวหน้ามันถ้าไม่ได้มันบวมแล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็เดินใหม่
ใช่ครับ
นะอันนี้บอกให้ละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไปทดลองสร้างแล้วก็ต้องเดินแบบนี้ แต่ถ้าเรารอให้ใหญ่มาบิดไม่ไปแล้ว
ถ้าเราใหญ่แล้วมาตัดทดแล้วมาลุ้นมันจะแตกตรงไม่ตรงเนี่ยมันโอกาสที่มันจะไม่ตรงครับ
ใช่ ไม่ตรงจริงๆครับ ไม่ตรงครับ อย่างกิ่งนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้บวมก็อาจจะทดตรงนี้
ครับ
เริ่มดึงเมนนี้ได้
ครับ
เพราะนั้นมันจะเป็นต้องบิดไว้ตั้งแต่แรกจริง นะก็ให้ทุกท่านได้เดินกิ่งในลักษณะนี้นะครับ เราก็บอกในรายละเอียดนะฮะนี่คือตะโกนะ สร้างได้เหมือนกับไม้ทั่วไปนะคุณมดนะ
ครับผม
มันอยู่ที่คนเลี้ยงนะดูแลเขาไหม
เป็น เป็นไม้ที่นิยมด้วยครับอาจารย์
เออนิยมเป็นไม้ประจำชาติแล้วด้วย
ครับผม
นะครับต้นนี้สูงประมาณ เป็นเมตรอ่ะ
<laughs> เกือบเกือบอะครับอาจารย์
เออเป็นเมตรนะครับ
ครับ
นะเพราะนั้นก็ บอกเลยต้องรอติดตามครับไม้ต้นนี้นะฮะให้ทุกท่านได้ติดตาม เพื่อที่จะได้ดูความก้าวหน้าของเขานะครับ
ครับ
นอกจากความเก่าแก่การเดินกิ่งแล้วก็จะมีความเก่าแก่ถูกไหมคุณมด
ครับ
ความเก่าแก่ของตะโกเนี่ยมันเป็นเสน่ห์นะ หลายคนหลงไหลนะ
ใช่ครับ
อย่างอาจารย์เชนเนี่ยหลงไหลตะโกเลย
<laughs>
เก็บแต่ตะโกไม้อื่นเก็บไหม
ก็มีมั่งอะครับแต่คือหลักๆผมที่ผมสังเกตจะเป็นตะโก
ก็มีบ้างนะมีบ้าง หลักๆก็ตะโกเลยนะครับมันน่าหลงไหลนะครับเป็นไม้ที่มีซากแล้วก็ไม่ตายอ่ะ
เป็นไม้ไทยด้วยครับอาจารย์
เออไม้ไทยของไทย
ครับ
ต่างชาติต้องการด้วย
ครับผม
นะมาเลนี่สั่งสั่งตะโกตลอดเลย
มันมีลักษณะเด่นเยอะครับหนึ่งต้นดำสองใบเขียวมีดอกสีขาวมีลูกสีส้มคือมันองค์ประกอบมันสวยอะครับ
อืมอืม ครับ ครับ องค์ประกอบมันสวย
ครับ
มันสามารถที่นำไปสร้างสรรค์งานบอนไซได้ครบองค์ประกอบ
ครับผม
ไม้ก็เลยสวยก็เลยเป็นที่นิยมมา
ครับ
นะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ทดลองสร้างดู ส่วนกิ่งนั้นเป็นเป็นเป็นไงฟรีออกจาก free form
ครับโดยมากตะโกก็จะเป็นแบบว่าคือค่อนเขาจะเป็นไม้ค่อนข้างสร้างยากนิดนึงครับอาจารย์ก็จะมีการอารมณ์อร่วยแบบ
ด้วย ครับ
free form กันได้
เออเออเออใช่คุณมดถ้าเราจะมาปังปังปังเหมือนไม้อื่นไม่ต้องเลยนะ
ก็มันก็มีผู้สร้างที่ที่ทำแบบนั้นนะครับแต่คือมันจะใช้เวลามากครับอาจารย์
มีบ้าง ตาม อย่างเช่นฟอร์มเล็กๆเราทำได้แล้วนะคุณมดนะ
ทำได้ครับ
สบายเลยว่างั้นเถอะ
ครับผม
ถ้าฟอร์มเล็กอย่างที่ที่รีวิวให้ดูนะของคุณมดก็มีหลายต้นนะยิ่งเป็นตะโกหนูด้วยก็มีนะครับนะ
ครับผม
ถามจริงตะโกหนูกับตะโกนี่อย่างนี้อย่างไหนเลี้ยงง่ายกว่า
ผมว่ามันก็เลี้ยงยากทั้งคู่เลย
เออสรุปแล้วยากทั้งคู่ถึงว่ามันราคาถึงแพง
<laughs> ครับผมมันช้าด้วยครับอาจารย์มัน
นะ ช้ากว่าจะจบ
ใช่มันโตช้าครับ
อันนี้กี่ปีแล้วเอามาฟักฟื้นเนี่ยสองปียังเนี่ย
น่าจะได้ได้ได้แล้วครับ
ประมาณนะ แป๊บๆนะครับที่ผมรีวิวทุกท่านได้ชมเพราะนั้นติดตามครับผมจะรีวิวให้ชมแน่นอนไม้ต้นนี้เป็นไม้พระเอกแล้ว
ครับ
นะครับตะโกต้นนี้เป็นพระเอกในบ้านแล้วนะครับใครอยากจะดูเป็นกรณีศึกษาตัวอย่างก็แวะมาได้
ได้ครับ
นะที่สวนบอนไซบ้านมดนะครับ
ครับ
สวัสดีครับมดครับ
ครับสวัสดีครับ